นี่ไง โห ปับ
ไม่
โอ้ถึงเมฆแล้วอะดูดิครับทุกคน น่ากลัวว่ะ วู้ สุดยอดมากครับจะกระโดดลงไปแล้ว3 2ทำไมมันเสียววะ นี่แค่เกมนะเนี่ยปะโถ เฮ้ย ถึงแล้ววะ โอเค อย่างสวยเลย เกมมันน่าแบบมันน่าหลงไหลอยู่เนาะ เกมแบบนี้เนาะ เตรียมตัว โคตรเสียว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนรวมรวม
ฮะ
รวมรวมรวม
ทำไม
รวมรวมมาเจอที่ปราสาทเร็ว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  ไอ้เหี้ยมาเจอที่ปราสาทเร็ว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 
ลุงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวกูจะกลับไปหาเหี้ยใจหายไอ้สัตว์
ใจหายไปอยู่ที่เธอ
ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะมีไอ้เหี้ย โอ้ fuck กูรอดมาได้ไงวะเนี่ยโอ้
กูว่าไอ้การเจอโจรแน่เลยว่ะ
โจรขโมยใจ
มันจะมีโจรอยู่
มาตามมาตามมา ตามมาทุกคนพร้อมสู้นะ ข้างหน้านี่แหละข้างหน้านี่แหละเห็นอะไรโค้งๆไหมมันไม่ใช่ต้นไม้มันคือสิ่งก่อสร้างเว้ย
ไหน
เดี๋ยวจะเห็นเองเดี๋ยวจะเห็นเองผ่านแนวต้นไม้นี้ไปทุกคนเตรียมตัวตายเป็นตายฆ่ามันเร็วฆ่ามัน
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยหน้าไม้เล็งแล้วยิงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยไก่
ฆ่ามันให้หมด
อย่าบังอย่าบังอย่าบังเลน
ฆ่ามันฆ่ามัน
อีกสองตัวข้างหลังอีกสองตัวทางข้างหลัง
ซ้ายซ้ายขวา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 
ไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชาร์จชาร์จ อย่าตีรัวอย่าตีรัวอย่าตีรัว
ไปขึ้นไปปราสาทขึ้นไปปราสาทดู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 ไอ้การ
บุก ฆ่ามันให้หมด
กูแทงกูแทงกูแทง
เฮ้ย
ฆ่ามัน้
โอ ยฆ่ามันโอ้
เฮ้ยมีกล่องข้างบนด้วยแครอทอู้กล่องวิวกล่องวิว
ฆ่ามันให้หมด
วู้ฮู้
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เอ๊ะกูปาใส่น้องทำไมปาใส่พี่
หมดหรือยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรายึดเรายึด
โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า
เรายึด เย้
แล้วพวกนายคิดว่าฉันรอดไปได้ยังไงตอนแรกฉันนึกว่าฉันจะตายซะแล้วอะนะ
นายไม่ได้หลบอยู่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงธนูตก อ๋อไอ้กี้ยิงหน้าไม้เล่น
แย่ละ
เฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้า
หลังเข้า
ไหนไหน
หลังเข้า ไหนหลังวะ
อุ้ย เอ้ยช่วยทีช่วยทีจะตาย
เฮ้ยกันโดนอีกหนึ่ง กูว่ามันมีที่กบดานอยู่ด้านบนกูว่ามีที่กบดานด้านบน
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้อีกตัวนึง
เฮ้ยมันสปอนเหรอ
ไอ้กันหลบไปก่อนไอ้กันหลบไปก่อน
มันสปอนเหรอ
ไม่ กูว่ามันน่าจะอยู่ด้านบนเมื่อกี้มันตกมาจากด้านบนเฮ้ยการมีอีกตรงนี้
ฆ่ามัน
ใครมีไฟอ่ะ ใครมีไฟแปะไฟหน่อยเร็ว
โอ้ย ไม่มีไม่ได้เอามา
รู้สึกดูดิดูธงดูธงแหงนหน้าขึ้นไปมองดู
เห็นแล้ว
มันมีธงด้วย
ขึ้นไปอยู่บนหอคอยไปรวมบนหอคอยเร็วไปรวม
กายมีธนูปักที่ไหล่
เมื่อกี้มีปลารูปักที่ขา
ไหลที่โดนจอหล่อที่โดนใจ
ถ้าเกิดมึงไปหมู่บ้านอ่ะมันมีโจรบุกหมู่บ้านด้วยนะ
บอกเลยว่าโอกาสเกิดแบบนี้น้อยมากแล้วกูเจอไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้กี้เจอ ไอ้ตรงนั้นปะ เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วล่ะ
เพื่อนๆหายไปไหนกันหมด
เฮ้ย ทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้า
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง โหแล้วแบบ
เฮ้ยเอ้ยไอ้กันจะไม่รอดเอาไอ้กันจะตายไอ้กันหลุดเดียวไอ้กันหลุดเดียว
ผ่านหมู่บ้าน
หลุดเดียว
ไหน
ไอ้กันตายแน่
หลุดเดียว จะยิงโค้งหรือจะชิป จะปั่นหรือจะชิปหลุดเดียวอะ
ช่วยกันโอ้โหทุกคนไม่
ไอ้กันตายแน่แม่งหลุดเดียวก็นึกว่าพระเอก
ที่ไหนได้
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 กระจอกอะกองหน้าเลี้ยงบอลเข้าไปหากองหลัง 3 คนแล้วก็โดนสกัดบอล
ไอ้กัน มึงดูหน้าคิงดิไอ้กันกด F5 ดู มีธนูปักอยู่บนหน้ามึงเหรอ
เออข้าไม่รู้สึกตัวเหมือนโดนยาชา
เออ เฮ้ยได้ไงได้ยินเสียงละ
มาแล้วมาแล้วข้างบนข้างบนตาสีเขียวตาสีเขียว
อุ้ย โอ้โห หูโคตรแรง
โคตรแรงเฮ้ย
ตาสีเขียวมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตี
บนข้างบน
กี้มีอีกนะ
หลังเข้า
เรียบร้อยตัวบนตาย
โอเคสวย thank you
เนี่ยกูว่ามันไม่ใช่ว่ามันต้องหาหัวหน้ามัน
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ตาเขียว
บนข้างบนเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง Enderman
อ้าวโหกี้เนี่ยนะ
Enderman ว่ะอยู่ๆก็วาร์ป
โอ้ให้ตายเถอะ เฮ้ย Enderman เฮ้ย กันตรงนู้นตรงนู้นดูมันยืนมองตากูไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ไหนอยู่ตรงไหน อย่าถ้ามึงไปมองมันมันจะเข้ามาตีมึง
กี้ขึ้นมาก่อน กี้มารวมกันก่อน
ทุกคน
ทุกคนหันหลัง
ยืนอยู่หลังกำแพงยืนอยู่หลังกำแพง มาเข้ามุมเลยเข้ามุมทุกคนเลย
ให้ตายเถอะพระเจ้า
เสียงหายยัง
หายละ
หายแล้วโอเคปลอดภัยปลอด
เฮ้ยกี้แม่งรู้วิธีป้องกันได้ไงวะ
โอ้ยก็ต้องรู้ดิ
โคตรเจ๋งอ่ะ
คืออะไรเหรอบอกหน่อยดิ
หันหลังเข้ากำแพง
Enderman มันชอบ warp เข้าหลังไงเราก็ต้องหันหลังเข้ากำแพง
โอ้
เฮ้ยเนี่ยฝนมันเหมือนเราเข้าซีนสำคัญยังไงไม่รู้ว่าฝนมันไม่หยุดตกเลยอะ
ใช่เหรอเราต้องออกจากที่นี่ปะ
ไม่รู้
ไม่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 
กูว่าเราน่าจะทำ quest หลักให้เสร็จซึ่ง quest หลักนั้นคืออะไรไม่รู้ เขาให้ เราต้องหาอะไรให้เจอสักอย่างแน่เลยวะเฮ
เดี๋ยว้
ยไอ้ตาเขียวมาอีกแล้ว
ไม่หรือว่ามันอยู่ด้านบนวะมันอยู่ด้านบนปะ
ไม่รู้
ใช่มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย jump scare อย่างกับหนังผีมันอยู่ข้างบน
ต้องออกไปล่อคนหนึ่ง
ใช่เลย
ทุกคนมันอยู่ข้างบน
กูยิงเอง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 
นี่ไงล่ะ
ไปชะนอนไป
กูยิงเอง
อือหือ มา
อืมเป็นไงล่ะกู
อือ
ไว้
บอกเลย
หือ
มีใครเคยแม่นเท่ากูอีกไหม
เอ้า
เอ้ยเฮ้ยเหมือนมัน
โอ้ย แม่น
เฮ้ยไปเอาปีกปีกปีก
drop มัน drop มัน drop
ปีกปีก
ไหนพี่อยู่ไหน
มันดอกปีกอ่ะ
ไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เหรอปีกเหรอทำอะไรได้ทำอะไรได้
เออเห็น โอ้ยไม่ใช่ปีก
เอา
มันคือ Phantom Membrane เฮ้ย กูขอโทษ
มึงเป็นอะไรกัน
กูจะตก
ใครเป็นอะไรเนี่ยโอ้
กูจะอะไรอ่ะ กูจะอะไรอ่ะ
จะรั่ว
กูจะหลุด
บอกว่ามาด้านบน
เฮ้ยมันเข้ามาในปราสาทช่วยด้วย
โอ้ก็บอกว่ามาชั้นบนสูตรแล้วทุกคนจะยืนอยู่โอ้ทำไม
ไหน
เฮ้ยกูตายกูตายไอ้เหี้ย
ชอบแบบรู้
ยะ
การขึ้นไป กูบอกว่ารออยู่บนปราสาทเนี่ยฆ่ามันชิวๆ กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนทุกคนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยซอมบี้ไม่กัดมัน
เฮ้ยการเลี้ยงบอลเดี่ยวเอ้ยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย โดนกองหลังสกัดขาหักโอ้ใครตีหลังกูหลังหัก หลังกู เร็วๆไอ้กี้ need help ไอ้กี้ need help
กี้จะตายแล้วกี้จะตายแล้ว
เออแทงให้
สวย
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะอย่าบังประตูอย่าบังประตู
พี่การกดทีขวาไว้
กลับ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 เร็วกลับเร็วหนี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 ไม่ไหวแล้ว
เพน เพน
ไปทางกลับ
เฮ้ยกี้จะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยช่วยไอ้กี้หน่อย
หลังหลัง
เฮ้ยกี้จะตายแล้วกี้เหลือครึ่งหัวใจ ตายแน่ตายแน่อยู่นี่อยู่หลังพี่
พี่อยู่ไหน
กี้วิ่งตามไปไม่ทันน่ะ
กี้หนีกลับบ้านแล้วกี้หนีกลับบ้านแล้วทุกคน
ไปตามกี้ไปเร็ว
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
เจอหัวหน้ามาแล้ว
โอเคโอเคเรารอดแล้ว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 โอ
รอดละโอ้โห
้ฟัก
อะไรวะนะเต็มตัวกูเลย
ทุกคนรอดหมดเนาะโอ้โห
รอดหมด
กายมึงดูตัวไอ้กัน
กายมึงดูตัวกู
สภาพไอ้เหี้ย
กี้ดูตัวพี่
หนักกว่าทุกคนน่ะ
โอ้โหพี่กัน
อะไรวะเนี่ย
รู้ไหมทุกคนทำไมฉันไม่ตาย
กูโดนอะไรโอ้โห สองแก้มสองแก้ม เฮียกูโดนสองแก้ม
รู้ไหมทำไมฉันไม่ตายเพราะว่าฉัน freezer ยังไงเล่า
เอ้า กางเกงแตก
ทีเดียวเกงแตก
อ่าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไอ้กายมึงตีกางเกงกู
เอา เอาต้อง protect ไอ้กี้เหรอนี่โอเคโอเคโอเค
เอาที่ เฮ้ย
เนี่ยคือกูมองอะไรไกลๆอ่ะกูเห็นเป็นหลังคาไม้กลมๆอ่ะกูงงเลยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ต้นไม้นะ กูวิ่งเข้าไปกูโดนลุมยิงเกือบตายเหี้ยหนีมาทัน ไปภารกิจใหม่ protect ไอ้กี้ตัดไม้สร้างที่อยู่สำรอง เราต้องการซอมบี้สำหรับคืนนี้ challenge ใหม่เร็ว
เฮ้ยทำไมกระโดดที่สูงแล้วมันเสียวๆไงไม่รู้อะ
เราจะต้องเจอกับ creeper ซอมบี้ skeleton และ spider แต่ไม่ว่าพวกมันจะมากันสักกี่ตัว เราจะผ่านมันไปให้ได้
ไม่แนวเจ็บ
เหี้ยอะไรวะ
<laughs> เนียมเจ็บ
ไม่แนวเจ็บ
มีมโคตรเก่าไอ้เหี้ย เฮ้ยบ้านไม้อย่างนี้แม่งไอ้เหี้ยมันจะรอดแต่ว่ามันจะกัน creeper ได้เหรอวะ
กันไม่ได้ก็แตกหมด
กูว่ากูต้องสร้างปราการชั้นนอกละ
เดี๋ยวนะไอ้กี้ไปเข้าห้องน้ำนานขนาดนั้นเลยเหรอ
กี้มันบอกว่ามันปวดท้อง ตลอดทั้งคืนรู้ไหม creeper จะโถมมากี่ตัว
พอสร้างกำแพงเสร็จตะกี้จะพูดว่ากี้มาแล้ว
ไม่ดิสร้าง story ว่าไม่พระอาทิตย์ตกดินแล้วเรากลับบ้านไม่ทันแล้วล่ะ
รู้สึกว่ากูไม่สบาย
ทำอะไรกันน่ะตลกอ่ะ
อ้าว
เอา มาแล้วนี่
เห็นไหมกู
แจ้งไม่มาแจ้งยังไม่มา
ไม่ได้ยินนะแป๊บนึง ทำอะไรกันอ่ะ
กลับบ้านไม่ทันแล้วพระอาทิตย์ตกดิน
งง
บอก
แล้ว
อย่างไอสัตว์ กลางวันเลย
กลับไปกลับบ้านเถอะไปไปไป
เอา
ทุกคนทุกคนทำอะไรอ่ะ
ก็โปรเทคกี้ไง
<laughs> เหรอ
ไอการบอกกี้จะไม่อยู่อ่ะ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นฐานเอาไว้มาใหม่
ไม่ทันแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วไม่ทันแล้ว
ดูนะทุกคน
เอา
อย่าไปฆ่ามัน
ดูดูดูดอกกี้ดูดอกกี้
กี้ เก็บธนูกี้เก็บธนูไว้
อุ้ย ทำไมเหรอ
คืนนี้เราต้องอยู่อีกยาว
ไอ้คิงแม่งเดินไปเก็บลูกธนู
จริงป่ะขนาดนั้นเลย คือทุกคนอะไรที่ enchant อ่ะถ้าใช้เราใกล้หมดอ่ะเอามาให้กี้นะเว้ย
อ๋อมันสำคัญเหรอ ดู
ไม่กี้สามารถทำให้มันใช้ใหม่ได้อีกอ่ะ
ดาบในมือไอ้กายดิ
ก็ดาบในมือพี่การนั่นแหละกี้อะทำให้พี่การเอง
ดาบเรืองแสงจัด
อันนี้กี้ก็ทำเอง ถ้าอีกสองคนต้องการอะไรแบบอย่างเช่นแบบ พวกอะไรที่ enchant อะ ที่เป็นพิเศษอะเรียกกี้ได้เลยนะ
นี่เรามีไฟกันแค่นี้เองเหรอโอ้โหโคตรยาจกอะ ทอสอันเดียว จะร้องไห้
กูจะยิงแม่งเหี้ย
เอาไปแปะไว้กลางบ้านดิ
Enderman
เฮ้ยเฮ้ยกาย
อ่าเปิดประเด็น
เฮ้ยมาเร็วเฮ้ย
มันโกรธมันโกรธละมันโกรธละมันโกรธละเอาจริง มันโกรธละเอาจริง
เฮ้ยมันเดินรอบบ้านเลยดูดิ
ยังหลอน
มัน จะตีกาย มึงเป็นเฮียอะไรเหรอมึงเป็นอะไรเฮ้ยกูตก
เอาแล้วเอาแล้ว
กูตกกูตกอ้อ เฮล
เชี่ยหลัง เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยมึงเอาบ่มึงเอาบ่
เอาบ่เอาบ่
กระทืบมัน
เอาบ่
เอ้ยสวยมันมาแล้วฆ่ามันเนื้อ
เออ
ไหน
ซอมบี้ต้องเป็นของฉัน
เอ้ากี้โดดลงไปเลยเหรอนี่
พี่จะออกไปทำไม
เฮ้ย
พี่จะออกไปทำไม
ทำไมขวานมันตีแรงจังวะ
แน่นอนขวานตีแรงกว่าดาบอีก
ฮะ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอ
เซเลียวจ้ะ
ขวานไม่ได้มีไว้แค่ตัดต้นไม้สินะ
เฮ้ย
อย่า เคยโดนขวานจามบ้างล่ะ
แหม
เฮ้ย จริงว่ะขวานแม่งแอคแท็ก9มึงดูดิ เพิ่งรู้
เย็ดเพิ่งรู้เอาให้
ดาบไอ้แท็กเท่าไหร่
เอาฮาร์ดเลย
สุดเลยเอาให้ยากที่สุด
hard เลยมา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 
ไม่มี
เดี๋ยวรอมัน spawn แป๊บนึงบอกเลยว่าเดือด
เฮ้ยเสียงอะไร
มาละ
เฮ้ยไอ้กายเขียว
นี่ไงน้อง
ธนูธนู
มาแล้วมาแล้ว
เอา
ใจเย็นใจเย็นฮารุกิ
มันเลี้ยวทำไมวะ
ฮารุกิ
มันเลี้ยวทำไมวะ
เฮ้ยโคตรเดือดอะ
เจอกูกระโดดใส่แม่งกลัวไอ้เหี้ยเออ
<laughs> กระโดดฆ่ากลางอากาศ
เฮ้ยตรงนี้มันแบบ torch เยอะไปอะทุบออกก่อนเฮ้ยมองมองตาไอ Enderman เร็ว ออกมาแล้ว
โคตรลองดีอ่ะ
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ทุกคนช่วยกี้
กัน
เชี่ยเชี่ย
เฮ้ยหลังสอง
เอาเอาเชี่ยเอา
หลังสองหลังสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกสามตัว นกสามตัว
เชี่ยสี่สี่
หูดุจริง
ถูกไหมล่ะมึง
ดุจริง
เชี่ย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 
โอ้โอ้
ปรับ hard
เชี่ยเชี่ย เฮ้ยไอ้ขี้แตก
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ขี้แตกไอ้เหี้ย
มาละ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูแตกกูแตก
กี้กำลังไป กี้กำลังไป
เฮ้ยเยอะจริง
กูแตก แล้วเวลกู17ไอ้เหี้ย จบ โอ้โหผีตีขอบแตกแล้ว
เข้าไปอยู่ในบ้านช่วยด้วย
เข้าไปอยู่ในบ้านอยู่ในบล็อกที่
ไอ้เหี้ย Enderman ทุบกูสองทีแตกอ่ะ
เหี้ยกันทำไงดีเหี้ยกันเหี้ยกันเหี้ยกัน
พี่กายไปพี่กายวิ่ง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปนำไปเลยนำไปเลย
โอ้จะมากันรอดเหรอแม่งเยอะจัดเลยนะ
โอ้โห
กูไม่มีทอสกูไม่มีทอส
โอ้โห โอ้โหอ้อมก่อนเลย
กูไม่มีทอส
อ้อมก่อนเลย
เหี้ยกันทำไงดีกันขุดดินมุดดินหนีเลยกันมุดดินหนีเลยเหี้ย
กูไม่มีทอส
มุดดินหนีไปเร็ว
เออกู
<laughs> แต่
ใครบอกให้แม่ง hard ชิว
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเราจะรอดแล้ว
โคตรกากไอ้เหี้ย
พี่กายไปด้านหน้าคือสมรภูมิ เราต้องวิ่งหนีทุกสิ่งให้ได้
โหของหล่นเต็มเลยการเรารอเข้ามาเราเคลียร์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 ไอ้พวกนั้น
โห
เคลียร์พื้นที่
ๆโอ้ผีตามเมื่อกี้ประมาณแสนตัว ซึ่งกูก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้นอกจากวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก
Enderman มันทุบแรงไปมันทุบสองทีตายเลย
กูบอกให้ช็อตเมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อ๋อ
ไอ้
เดี๋ยวนะ
ก็มาดิ
เหี้ยกำแพงแตก
กำแพงแตก
ก็มาดิ ก็มาดิ
สรุปแล้วคือคืนนี้เราไม่รอด mission fail ปากลับบ้านกันเถอะ
ไป
รอดได้ไงเหี้ย
เฮ้ยพี่กายมาแบ่งของกันตรงนี้ก่อนมา
แม่งตีกูสองทีตาย
พี่
มันคือพาราไดซ์แต่แม่งไม่ใช่
I'm hungry
พาราไดซ์เออแต่แม่ง
พาราดิส
เก้เอา
พาราดิส
ที่ดู
Who have a food
เก้มาดิ
ยังกับกำแพงไททันไอ้เหี้ยใช่เลย
หลังหลัง
ไหน
ได้หน้าไม้โง่มา2 อันซึ่งไม่รู้จะเอามาทำอะไร
เป็นบุญมากที่ให้ของสิ่งนี้มากับข้า
โหเชี่ยเฮ้ย
มา father โอ้โหให้ตามทางด้วย
เรามารีก่อนเรามา regroup รีเลือดอะไรกันให้เรียบร้อยรีของ
เฮ้ย
วันหน้าเราจะไปใหม่
เออ
เราจะไปเคลียร์ใหม่อีกทีหนึ่ง
เออแต่ตอนเนี้ยเมมเต็ม
ขอพักสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเดี๋ยว
เออเด็กทุกคนปลอดภัยกลับถึงปราสาทดีไหมทุกคน
กู ม่วงอะไรเงี้ย
ดีครับดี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 กูโดนยิงแก้มไปสองทีสองข้าง
ดีดี